สวัสดีครับล่าสุดชนะใครไปนะเล่นไทยแลนด์ครัอ่าล่าสุดชนะเพชรไทยแลนด์ไปที่รังสิตครับผมล้างตาได้สําเร็จครับใช่ป่ะเราแพ้มาที่บีรังก่อนเพชรไทยแลนด์ที่กี่รอบสองรอบเนาะสองรอบอ่ารอบหลังสุดเนี่ยได้แชมป์ด้วยครับแชมป์ทูโฟยูร้อยสิบแปดร้อยสิบแปดของของทูโฟยูนะครับก่อนหน้านี้เราเคยได้แชมป์อะไรบ้างไม่เคยไม่เคยไม่เคยชิงใช่ปหะไม่ชิงครั้งแรกในชีวิตเลย ครับชิงปุ๊บได้ปั๊บเลยครับผมอาทีกี่แสนแล้วนะห้าหมื่นครับห้าหมื่นโอ้โไปต่อไปเจอใครครับเจอเพชรมงคลครับเพชรมงคลเฮ้ยศูนย์กีฬาห่วยต้มครับอ๋อนัดต่างศึกต่างสายที่เซียนมวยจัดนี่ครับผมใช่ป่ะครับโอ้คู่แปลกมากเลยคู้นี้ครับเออเมื่อก่อนก็คงไม่เคยเจอกันอยู่แล้วเนาะไม่เคยครับเออเออปากกะเยอร์ผู้ทรงพลังใช่ป่ะเคยดูเขาอยู่ป่ะเคยครับเขากับเราก็พลังเหมือนกันเลย เป็นไงบ้างดูว่าเจอคู่นี้ได้เจอกันสนุกแน่สนุกแน่นอนครับเอาอะไรที่หน้ากลัวมาักของเขาก็เขาแข็งแรงและนอมีเตะขามีหลากหลายมีมัดเหมือนกันครับนี่ถีบพวกกอะไายสุดเลยนะครับขาแล้วก็ถีบพวกเลยนะครับผมถีบไปนะถีบแค่ถีบหน้าถีบนี้คออบอแต่หน้าหน้าดูมากคู่นี้แข็งแรงเหมือนกันนะครับของรานนี่หน้ายังอ้วนอยู่เลยครับผมแสดงว่าพุ่งเข้ามาในค่ายก็ครับเริ่มทําร่างกายครับ เข้ามาได้กี่วันแล้วประมาณ4-5วันครับประมาณ4-5วันวันนี้ช่วงนี้ก็ป,ปลายป,ปลายปลายปลายธันวาแล้วก็เดือนกว่าๆครับผมถ้านับไปถึง25มกราคร้ามกรประมาณเดือนนึงพี่กัดเท่าไหร่ครับ117ปอนด์ครึ่ง117ปอนด์ครึ่งทำไมมีครึ่งด้วยไม่รู้มาครับร้อยสิบเอเออที่มันติ่งมาครึ่งนี่คือมันบีบเราหรือว่ามันยังไงก็ ไม่ไม่รูเลยครับอ่าบีบไหมสิบเจ็ดครึ่งเนี่ยก็บีบนิดหน่อยครับอ่าถ้าถ้าน้ำหนักที่แบบสบายสบายสิบแปดสิบแปดก็บีบนิดนึงครับแสดงว่าอาจจะบีบเรานิดนึงปล่อยเขาขึ้นมาหน่อยหรือเปล่ามาเจอกันตรงแคชเวย์ตรงตรงกลางพอดีครับในเรื่องการ์ดนะแต่ว่ารูปล่างอะไรได้เลยเนาะอ่ะาป้าเป็นใครบ้าฟางก็มีดีดีเซลเล็ตไก่ป่าม,มีดีเซลเล็ตไก่ป่าช่วงหลังเรามีแพ้เพชรไทยแลนด์ชนะ แล้วก็ไฟนี่แหละนะครับหกสี่ชกไปกี่ไฟน้อยนะน้อยปะมันมีโควิดช่วงแรกๆครับห้าไฟประมาณห้าไฟโอ้โหถ้าโคถ้าถ้าปีแล้วปีหกสี่ให้ชกห้าไฟถึงก็เยอะกวกัคนอื่นูนะครับครับประมาณถึงไหมสี่ห้าไฟนี่ครับสี่ห้าไฟโดยประมาณครับ พิกัด117.5ทำทั้งหมดกิโลครับพิกัดที่ประมาณ5โลประมาณ5โลแล้วหนักป่อยเยอะเท่าไหร่หล่าสุด130ครับเออ่กี่กิโลประมาณ5.9 60ขึ้นมา้วไหมหรือว่าเท่าเดิมก็เท่าเดิมครับเท่าเดิมน้หนากป่อยประมาณนีน้เนาะ5.9 60สูง1 6 7ครับ สิบเก้าเหรียญบนไหมอําเภอตการพิื่นผลนะตการพิื่ผลก็ฝากใจมวยนะครับคู่แปลกที่ยี่พาเลยฝากพี่น้องเซียนมวยทุกคนครับช่วยเชียร์ช่วยเป็นแรงใจผมเลยครับผมสู้แน่นอนครับเดิมพันหนึ่งล้านบาทด้วยฮะเอ้าจริงเหรอครับอ๋อมีเดิมพันหนึ่งล้านบาทด้วยครับไปกลับหนึ่งล้านครับข้างละห้าแสนครับหรือว่าข้างละล้านแต่ว่าเซียนน้องบอกวันนี้บอกข้างละล้านสองล้านอ๋อไปกลับสองล้านเหรียดอข้างละล้านเออเออพี่แบ่งสัก ห้าแสนไไม่เอาโอเคขอบคุณครับ <laughs> <h ums>